เช้าโชคดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ โอ้อากาศชุ่มฉ่ำดีมาก จิบกาแฟร่วมกันก่อนครับ อากาศแต่ฝนตกนี่ฝนตกหนักเลยนะ ตกทั้งคืนเลยตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับถือว่าอากาศแบบนี้เนี่ยน่าที่จะอยู่บนที่นอนเนาะ <laughs> แต่มันก็ชินนะร่างกายมันก็ชินแล้วมันทำให้เรามันต้องตื่นมานะพี่น้อง ไอเดียดีๆเช้านี้นะครับก็คือ เงิน คืออากาศนะครับ เงินคืออากาศจริงๆพี่น้องครับ เงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญและเปรียบเสมือนอากาศ เหมือนคนเรานะครับขาดอากาศไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เงินมันก็อยู่ในอากาศเช่นเดียวกัน เราสามารถหาเงินหาทองได้ถ้าหากใครเข้าใจแพลตฟอร์ม ใครเข้าใจวิธีการที่จะใช้ แนวคิดไอเดียต่างๆในการสร้างเงิน ใครเข้าใจวิธีการที่จะทำนายหน้า ผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยสามารถหาเงินในอากาศได้อย่างสบาย และถ้าเราหาเงินในอากาศเนี่ยมันจะไม่มีภาวะของฝนตกแบบเนี้ย ที่ออกไปทำไร่ไถนาไปทำเกษตรทำอะไรไม่ได้ หรือภาวะของแห้งแล้งหรือภาวะของน้ำท่วมหรือภาวะของเศรษฐกิจอะไรต่างๆไม่เกี่ยวนะครับเพราะเงินในอากาศเนี่ยมัน เชื่อมโยงโยงใยกับคนทั่วโลก เพราะฉะนั้น สำคัญมากๆเลยครับ คอนเซปต์ง่ายๆเงินคืออากาศเนี่ยเราต้องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับได้ ทำมาหากินหาเงินในอากาศ ให้มัน แบบทันโลกทันเหตุการณ์เราจะได้เปิดโอกาสใหม่ๆของชีวิตได้ กว้างไกลมากที่สุดครับ ขอให้โชคดีครับผม